สวัสดีครับผมครึ่งเดือนที่ผ่านมาผมได้หมักสมุนไพรสูตรไล่เมลงเอาไว้ใช้ในสวนนะครับเป็นสมุนไพรพื้นบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมใช้ประจำนั่นแหละก็ได้ผลจริงคลิปนี้ก็เลยรวบรวมวิธีการนำมาบอกเล่าสู่กันฟังเผื่อใครสนใจอยากนำไปทำนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆก็มีสามอย่างครับมีใบยูคาแล้วก็ใบของต้นขะจาวกากน้ำตาลครับใบยูคาเนี่ยหลายพื้นที่ก็มีอยู่และน่าจะรู้จักกันอยู่นะอันนี้ไม่อธิบายมากนะเพราะว่าสรรพคุณของใบยูคาเนี่ยสามารถไล่แมลงชนิดต่างๆได้ด้วยปราบเชื้อราแล้วก็ไล่ยุงได้ด้วยนะครับนี่คือส่วนผสมอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองครับใบของต้นขะจาวต้นขะจาวเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับเป็นไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดลำปางครับ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยสรรพคุณของขะจาวเนี่ยก็คือจะมีฤทธิ์เบื่อเมานะครับซึ่งบางพื้นที่ก็นิยมนำใบของต้นขะจาวเนี่ยมาตำแล้วก็ไปเบื่อปลานะครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมนำมาประยุกต์ใช้ในการทำน้ำหมักสูตรไล่เมลงเมื่อได้อุปกรณ์มาสองอย่างเท่าๆกันนะครับอันนี้ไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องใช้กี่กิโลก็คือกะกะเอายิ่งเยอะยิ่งดีคลิปนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเอาใบขะจาวมาหนึ่งส่วนแล้วก็เอาใบยูคามาอีกหนึ่งส่วนครับจากนั้นก็หั่นสับตำแล้วแต่วิธีการนะครับให้ละเอียดเอาใส่ไว้ในถังครับถังหมักเรานี่แหละจากนั้นครับก็ไปตักน้ำมาประมาณห้าลิตรเสร็จแล้วก็เติมกากน้ำตาลลงไปอีกหนึ่งลิตรแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีครับจากนั้นก็เทลงใส่ถังหมักเอามือกดให้จมปิดฝาวางไว้ในที่ร่มสิบห้าวันนำมากรองใช้ได้เลยครับเวลาใช้เนี่ยผมจะนำมากรองอีกครั้งหนึ่งสองแก้วครับเอาใส่ถังขนาดยี่สิบห้าลิตรเพราะว่าผมจะใช้ปั๊มพ่นนะครับพร้อมกับหัวพ่นเทอร์โบใส่น้ำให้เต็มจากนั้นก็นำไปฉีดพ่นพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นชนิดต่างๆได้เลยครับสูตรนี้เป็นสูตรไล่เมลงแบบภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งสองสมุนไพรนี้มีส่วนในการไล่เมลงปราบเชื้อรานะครับเพราะว่าอย่างใบยูคาเนี่ยก็จะมีน้ำมันหอมระเหยส่วนใบของต้นขะจาวเนี่ยก็จะมีฤทธิ์เบื่อเมานะครับทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยไม่กล้ามากัดกินพืชผักในสวนของเราแต่เวลาเราไปฉีดพ่นแล้วเนี่ยถ้าเราจะกินนะครับก็ต้องนำมาแช่น้ำมาล้างก่อนนะอันนี้กันไว้ก่อนค่อยนำมารับประทานนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมมักใช้ประจำนะครับหรือถ้าใครหาต้นขะจาวไม่ได้ใบขะจาวไม่ได้ก็สามารถใส่น้ำเฉาเว่ยแล้วก็ใบสะเดาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้ มาหลายปีนะครับ แล้วก็ได้ผลจริง แต่ถามว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสารกำจัดศัตรูพืชไหม ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอใจแล้วแต่เราปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟัง สูตรไล่แมลงปลอดสารทำเองอย่างง่ายๆ สไตล์บ้านสวนลองนำไปใช้ดูสวัสดีครับ